รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เอาไม่ได้มันไม่ได้เป็นระบบเลื่อน
ใช่
<laughs> โอ้โหดันออกมา
เป็นไงบ้างแบบนี้
ก็เป็นโรงแรมครับผมเป็นโรงแรมที่ ก็โอเคนะน่าจะโอเคแหละ สำหรับผมนะมันสบายๆนะพักได้ห้องน้ำดีครับน้ำไหลขี้ออกเยี่ยวได้สบายดีครับผม
โอเคมาเดี๋ยวนี้ไปทัวร์วัด เมืองลาว
ทำไมพูดเสียงอ่อยนะ
เหนื่อยนอนน้อย
อ๋อโอเคครับผมเจอกันเจอกัน
พนักงานเสิร์ฟใช้ได้
ลาว อะไรใช้ได้
ไปดีกว่า
โอเค
ถามไม่ได้นะ
ครับผมวันนี้คือข้าวจี่ของทางลาวนะฮะก็มีข้าวจี่แบบเผ็ดกับเจ้าข้าวจี่แบบว่าไม่เผ็ดข้าวจี่ไม่เผ็ดก็จะเป็นเหมือนไทยแหละแต่ข้าวจี่แบบเผ็ดมันผสม ปลาร้า
จริงเหรอ
ปลาร้าก็คล้ายๆคือแจ่วบอง
จริงเหรอใส่ปลาร้าด้วยเหรอ
จริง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 ใส่มาละ
เหม็นไหมยังไง
ฟินฟิน
ผมไม่ชอบปลาร้า
โอ้ผมเป็นคนชอบกินปลาร้า
แต่ผมขอโทษผมไม่ชอบกิน
ปลาร้าเนี่ยเป็นปลาสายพันธุ์หนึ่งนะฮะที่ปลาคือจริงๆแล้วเรียกว่าปลาอ่อนแรง
มา
ปลาร้า โอเค
โอ้ยจริงผมเป็นคนไม่ชอบปลาร้า
ฟิน ฟินฟินฟิน
อร่อยใช่ปะ กี่บาทนะ
ฟินฟิน
กี่บาทสอง
2,000 กีบ
ก็ประมาณ20 บาทอ่ะเพราะอันนึง10 บาท
แซ่บหลายแซ่บหลายมาต้องมาลองต้องลองนัวนัว
โอเค จัดไปกินไปเลยดูหมุน
หมุนดิ
ไปปั่นไอ้สัตว์
Headline from this day on. Why you keep pretending that you wanna let go? Do you wanna let go? Loud volume just low.
เอ้าสังเกตนี่ เฮ้ย มึงอะไรเนี่ยมึงไม่ได้เข้ามาโอ้โหข้อมูล
ยังไง
สร้างในปี1818ระหว่างThe King อนุวงศ์
ภาษาอะไรเนี่ย
English
เฮ้ย
เหมือนกันข้างบนข้างล่างเหมือนกัน
อืม
แบบเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายเนี่ยของลาว
ใช่
อ๋อแบบ
เอาแบบสรุปแบบย่อๆเลย
สรุปแบบย่อๆนะ ก็คือวัดสะเกต Museum เนี่ยเป็นวัดที่แบบว่าสร้างในปี 1818 นะครับ ระหว่างที่ King อนุวงศ์นะครับ <laughs> เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของน่าจะเป็นราชวงศ์นี่แหละ
ไม่ใช่ย่ออย่างนี้แล้วแหละ ตลกปะเนี่ย
ในเวเทเลียนคือแบบคนเวียดนามอะมั้ง
อืม
แล้วก็หลังจากแบบว่า construction แบบสร้างเสร็จเนี่ยในแบบ10 ปีอะ มีการแบบ เริ่มอ่านไม่ออกแล้ว มีการโดนทำลายอะ
อืม
After the war มีการโดนทำลายแบบในสงครามเวียดนามอะแบบ
เอาจริงๆผมรู้ประวัติ
พูดมา
ก็คือว่าวัดเนี้ยเขา เป็นที่ประดิษฐานของพระแก้ว ที่อยู่ที่กรุงเทพเมื่อสมัยก่อนในสมัยพระเจ้าอนุวงศ์
อนุวงศ์
ใช่
ใช่ใช่ใช่คุณพูดเรื่องมีเขาแล้ว
อ่า
มีอนุวงศ์เนี่ยเจ้าอนุวงศ์
ใช่แล้วตอนนั้นคือเจ้าอนุวงศ์แบบเหมือนมาตีไทยเพื่อจะประกาศตนเป็นอิสระ แล้วก็ตอนนั้น
อิสระ
ใช่ตอนนั้นก็อยู่ในรัชสมัย
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ อ๋อ
สมเด็จพระนางเกล้า
พระนางเกล้า
ท่านก็เลย สำเร็จโทษซะเผาเวียงจันทน์ทั้งเมืองแต่ที่วัดนี้ไม่เผา
เพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นปูนเผาไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
ไม่น่าเล่นเพราะว่าเหมือนว่าเขาเห็นว่าที่นี่เป็นแบบที่ตอนนั้นคือพระแก้วอยู่ที่กรุงเทพแล้วไงแล้วเขาเห็นความสำคัญว่าพระแก้วเคยอยู่ที่นี่
อืม
ก็เลยแบบ
ไม่เผา
ไม่เผา
ยังไงไม่เผาไง ถ้าถึงไม่เผา
ก็ละเว้นไว้ที่อื่นก็คือ
ได้ด้วยเหรอ
ได้
ทำยังไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันไงคนสมัยก่อนนะเกิดไม่ทัน
อ๋อ มันใช่เขาอ้างที่จะมาพูดอย่างนี้ไหม
ไปดีกว่าเข้าวัด
เอาไปไปไปอย่าทะเลาะหน้าวัดเลยวัดเขาด้วย
เข้าหมวดสำรวม
อันนี้ก็น่าจะเป็น รายชื่อผู้บริจาค
เหมือนของไทยแหละ
เราก็จะไม่ควรเหยียบเข้าไป
ข้ามไป
ข้ามไป เป็นไงเรียบร้อย จะไม่เล่นนะฮะนี่เปิดก่อน
เปิดแล้ว
เราจะไม่เล่นเราจะพูดแบบ พูดแต่สิ่งที่ดีๆเวลาเราอยู่ในวัดเดี๋ยวพอก้าววัดเขาออกนอกวัดนั่นแหละ
เดินไป
30 บวกเหมือนเดิม จากพุทธรูปที่เราเห็นเนี่ยผมรู้สึกว่า มีความคล้ายทางสุโขทัย เพราะว่ายังไงรู้ไหมมีแบบ มีเปลวเพลิงบนหัวครับมีเปลวเพลิงบนหัว
อ่าเขียน
มีบนเศียรน่ะ
อ่าใช่
เรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้
ไม่รู้
รัศมีมั้ง
ผมไม่รู้เหมือนกันเรื่องนี้ผมไม่รู้
บนหัวเนี่ย เป็นศิลปะที่ ไม่เคยเห็นนะอาจจะเป็นของเราโดยเฉพาะอะไรแต่ผมประทับใจเพราะที่ประทับใจเพราะรูปนี้ มีการทำอนาโตมีแล้วก็ ชัดเจน
อืม
ในแบบ หัวนม
อืม
<laughs> ชัดเจนมาก
เหมือนไอ้นี่ แบทแมนปี2003
ไหนบอกไม่เล่นไง
ใส่ชุดเกราะแล้วมีหัวเราะ
ไหนบอกไม่เล่นไง
ไม่เราก็นอกเรื่องมาบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวคนดูเครียด
ไม่ดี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 
อ่า
นี่ดูป้าย No touching the object
แปลว่า
อย่าจับ วัสดุอุปกรณ์ ต่างๆ object แปลว่า วัสดุ ไม่ได้นะ
แต่ในที่นี้เขาคงจะหมายถึงพระพุทธรูปแหละ
ใช่ถ้ามันเป็นวัสดุก็แบบว่าอย่าจับนะอะไรอย่างงี้ไม่ดีไม่ดีเดี๋ยว อยู่มานานแล้วก็ให้มันให้ ท่านอย่างเงี้ยต่อไปดีกว่าอย่าไปยุ่ง
โอเค
เรียกว่าอย่าซน
ไปเดินดูไปเลย ฟุตเทจ
คือจริงๆอยากได้คนมาเล่าประวัติมากเลยนะอยากรู้เหมือนกันว่า ลึกๆเป็นไงเพราะส่วนมากในเว็บเขาก็ลงแค่ พื้นๆนะพื้นฐานแบบ คร่าวๆว่าประมาณไหนอยากได้เหมือนกันดูสังเกตดีๆตามช่องต่างๆก็จะมีพระด้วย
อืม
พระต่างๆ ประมาณ ทำไมถึงแบบมีพระสองชั้นอะ อยากรู้ว่า อันนี้เรียกว่าอะไรรู้ไหม อย่างเงี้ย
ไหน
เคยเห็น ปกติพระนั่งอย่างเงี้ยขัดสมาธิเงี้ยเรียกว่าอะไรวะขาแบนขึ้นมาเขาเรียกว่าขัดสมาธิเพชร
อืม ไม่รู้ อ่า
จริงๆมันจะมีขัดสมาธิแบบขาลงเงี้ยใช่ไหม
แบบที่เรานั่ง
ก็ธรรมดาแต่ถ้าเอาขาแบนขึ้นมาเงี้ยเขาเรียกว่าขัดสมาธิเพชร
อืม
ครับมีคิ้วด้วยมีคิ้ว เหมือนเขาเรียกว่าคิ้วชนกันเงี้ยมันเหมือนเป็นศิลปะสมัยศรีวิชัย หรือฮิริกุลชัยก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ชัยชัยของงานเนี่ย เฮ้ย
อุ้ยเป็นไม้เหรอ
นี่ใช้ได้เลย นี่เป็นไม้เนี่ย
เออเป็นไม้เหรอ
แต่ห้ามจับอย่าจับ
เออเจ๋ง
ไม่คือหมายความว่าคือเนื้อข้างในเป็นไม้แต่ข้างนอกเป็นสำริดเป็นแบบเป็นโลหะ
อืม
อันนี้ก็คือจริงๆแล้วน่าจะเป็นยืนแบบ วันอาทิตย์แหละยืนเงี้ย
อืม
เขาเรียกว่าปางอะไรวะ
อุ้ย
ไม่รู้นะ
ผมดูในกล้องเหมือนพระพุทธรูปองค์นี้ดวงตามองคุณเลย
ผมตกใจมากเลยผมนึกว่าดูในกล้องแล้วมันจะเต็ม
ไม่ใช่
<laughs> อ๋อเหมือนดวงตามองผม
จริงๆคือ ใช่มองในกล้องแล้วตรงเนี้ยเหมือนว่าพระพุทธรูปมองทางซ้ายมือของพระพุทธรูปอ่ะ
ผมไม่น่าใช่น่าจะเป็นจาก ตามสภาพตามกาลเวลา
อืม
ก็ครับผมประมาณนั้น ครับตอนนี้ก็อยู่ใน บริเวณรอบโบสถ์นะครับเพราะว่าภายในเขาห้ามถ่าย เนื่องจาก หลายสิ่งหลายอย่างนะฮะแล้วก็อย่างข้างในมีการ บูรณะวัดด้วยนะฮะ ไปก็ <laughs> ครับผมต่อก็คือข้างในมีการบูรณะวัดจากน่าจะเป็น กรมศิลป์ของทางประเทศลาวนะครับ จากที่ดูเนี่ยข้างในน่าจะเป็นสี ฝุ่น เขียนตอนขนาดแบบเขียนตอนแบบปูนแห้งแล้ว ถ้าเป็นศิลปะทางยุโรปก็จะเป็นเขาเรียกว่า เขียนนี่แหละผมเรียกไม่ถูกกันแต่เขาจะเขียนตอนแบบ ปูนเปียกอะเพื่อสีมันจะได้ซึมลงไป ในเนื้อปูน
ไม่อยู่ในน้ำ
น่าจะประมาณนั้นอันนี้ดูแล้วเพราะปกติถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือ สีอะ สีมันจะถ้ามันเป็นสีแบบเขียนข้างในปูนเปียกอะมันจะค่อยๆ จางใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่เลยมันร่อนไปเลย <laughs> เพราะว่าแสดงว่าน่าจะเขียนตอนแบบเสร็จแล้ว แล้วก็เขียน
แต่ว่าข้างในถ่ายไม่ได้
ถ่ายไม่ได้ครับมันจะน่าเกลียดมากถ้าถ่ายเพราะมันจะเหม็น อ๋อนะครับผมไม่ใช่นะครับเราก็ยังเล่นกันอยู่ออกจากวัดเถอะครับผมรู้สึกว่าหัวเริ่มร้อนแล้วผม
หรือว่าต่อไป
ตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่ หอ พระแก้ว
วัดอะไรวะ
ไม่ใช่วัดแล้วเป็นหอ
พิพิธภัณฑ์
ชื่อหอพระแก้วใช่ไหม ใช่ป่าวะ
ใช่
หอพระแก้ว
ก็คือ
คือที่เกียเราเข้าใจผิดว่าวัดศรีสะเกษ
อ่า
เป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตซึ่งอยู่ในพระบรมมหาราชวังของ ที่วัดพระแก้วกรุงเทพนั่นเอง
แต่ไม่ใช่
แต่ไม่ใช่อันนี้คือเนี่ยที่ประดิษฐานของ พระแก้ว
จริง
ที่สถิตอยู่พระบรมมหาราชวัง
ๆ
ที่กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์ไม่ห้ามกูเลยเหรอ
เดี๋ยวกูจะขึ้นหน้าที่คุยกับธนีวสันต์ให้ข้าง
อ๋อโอเค แล้วก็มาอยู่ที่ หอพระแก้วนะ
ก็อยู่ตรงข้ามวัดเมื่อกี้เองเดินข้าม
ใกล้ๆมากเลยใกล้กันมากเลยคือเดินมาปุ๊บ
ถึงเลยครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นก็ก้าวมา ที่ผมเดินมาผมนับได้ประมาณ200 กว่าก้าว
คุณนับด้วย
นับก้าวผมเป็นคนที่
ยอด
มีผมต้องมีความใส่ใจรายละเอียด
เดี๋ยวเราต้องสำรวม
สำรวม ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ชม แต่ผมว่าน่าจะเข้าไปไม่ได้ละคุณอะผมว่าเข้าได้เพราะอะไรไหมเขาไม่น่าให้เอากล้องเข้าไปอะส่วนมากโบราณสถานเลยโบราณ วัตถุเนี่ยเทวสถานเขาจะไม่ค่อยเอากล้องเข้าไปเหมือนแบบ
งั้นเดี๋ยวคุณก็ออกมาเล่า
อยากให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแบบสัมผัสด้วยตนเองด้วยตาของตัวเองมากกว่า
ด้วยตา งั้นเดี๋ยวคุณ
ฉะนั้นถ้าถ่ายไปมันก็เลยแบบกลายเป็นแบบว่า
หอพระแก้วนะครับ
ก็เห็นแล้วไม่ต้องมาก็ได้ แล้วก็เนื่องจากข้างบนนะฮะต้องขออภัยทาง คุณผู้ชมด้วยไม่สามารถขึ้นไปถ่ายทำได้เพราะว่า มันเป็นกฎของเขาครับผม ก็เหมือนวัดสระเกตที่ไม่สามารถเข้าไปถ่ายในอุโบสถได้ เนื่องจาก เขาอาจต้องการให้นักท่องเที่ยวของเขามาสัมผัส เห็นด้วยตาตัวเองมากกว่าที่จะผ่านเลนนะครับ อันนี้ในมุมมองผมนะก็จะเป็น
เลนนั่นอยู่ในดิน
ไม่ใช่ครับเลนเกาหลีครับ
เลน
จากที่ชมนะเหมือนแบบว่าข้างนอกเนี่ยเขาเหมือนเพิ่งบูรณะใหม่เห็นพวกตัวนาคอะไรพวกนี้ก็จะเป็นแบบทองๆแบบเหมือนเพิ่งทำใหม่เลย เหมือนทำใหม่หมดเลยจริงๆเหมือนเพิ่งทำใหม่หมดเลยเขาบูรณะใหม่หมดเลย สไตล์ล้านนาล้านช้างประมาณนี้ ร้านชำ ไม่ใช่ล้านนานะครับคือรอบๆก็จะมีพระเหมือนนางอาวัดสระเกตนั่นแหละเหมือน ก็มีคล้ายๆกันข้างในก็เป็นพระแบบ พระพุทธรูปเหมือนทางสระเกตประมาณนี้ ส่วน ศิลปะข้างในภายในหอแก้วเนี่ย คือจะเรียกว่าหอพระแก้วหรือเรียกโบสถ์ก็ได้นะมันคล้ายมากเลย จริงๆคล้ายมากถ้าเห็นมามันจะมี3ประตูถ้าสังเกตดีๆจะมี3ประตูรู้ไหมมันคือเพราะอะไร
เพราะว่า
คือทางข้างๆเนี่ยมันจะไว้ให้ ประชาชนเข้าทั่วไปส่วนตรงกลางเอาไว้ให้กษัตริย์เข้า
อ๋อ
ตรงกับพระประธานพอดี
คือวัง
ไม่วัง วัดทั่วไปบางทีจะเห็นมี2ประตูมี3ประตูถ้ามี3ประตูอ่ะคือไว้เป็นวัดสมมติจะเป็นวัดหลวงเปิดทุกจะเปิดให้พระมหากษัตริย์หรือชนชั้นสูงเข้าเท่านั้นจริงๆ
ผมเพิ่งรู้เลย
ก็รู้ไว้ความรู้ แล้วก็ข้างในเนี่ยหลังจากที่เข้าไปดูเนี่ยจะไม่เหมือนวัดทางไทยนะที่จะแบบจะมีข้างหลังจะเป็นไตรภูมิจักรวาลตรงข้ามเป็นมารผจญข้างบนเป็น เทพชุมนุมข้างล่างเป็นทศชาติชาดกไม่มีก็โล่งๆเลย คือเหมือน วัฒนธรรมกับทางศาสนาเรา คล้ายๆกันแหละแต่ก็บิดเบือนหรือไม่บิดเบือนบิดเบือนนั่นคือทำให้แย่ก็อาจจะมีการแบบว่าดัดแปลงอะไรบ้างอะไรเงี้ยบาง ก็เหมือนแบบ คนละนี่กันนะเนาะก็คนละประเทศก็ต้องย่อมมีความเห็นและมีมุมมองที่แตกต่างออกไป ก็ฝากไว้ว่าวัด หอ พระแก้วก็ เป็นอีกหนึ่งที่ควรมาดูเมื่อมาถึงเวียงจันทน์แล้วก็ มาสัมผัสด้วยตัวเองดีกว่าผมก็คงจะพูดและบรรยาย ให้หมดไม่ได้อะเพราะมันต้องมาดูด้วยตาตัวเอง ก็เป็นไปได้ก็อย่าพกกล้องอะไรเข้าไปอะตะกี้มีทีมงานเราพกกล้องขึ้นมาเดี๋ยวจะจับแล้วเขาจับนี่เลยข้างในน่าจะเป็น.22 <laughs> ไม่ใช่
คันมาหา
อ๋อว่าคันคือจับกล้องเมื่อไหร่อะผมมั่นใจว่าต้องมีคนโรยตัวลงมาจากเจ้าสิทำยัง
ไม่ใช่
<laughs> อ๋อเตรียมมาปืนจ่อหัว
เริ่มเลอะ
ไม่ขนาดนั้นนะก็จริงว่ามาดูดีกว่าเดี๋ยวจะไปวัดอื่นละเดี๋ยวเนื่องจากเวลา เดี๋ยวไม่พอต้องข้ามด่านอีก
เพราะนี้เราต้องกลับ
ใช่เพราะว่าบอสโหดมากใช้เวลาตีด่านนานผมไปก่อนนะ ที่เนี่ยคือเหมือนเราน่าจะเข้าไปเดินเวียนมากกว่านะแต่ว่าเดินเข้าไปไหว้พระเขาแบบว่าเขาบอกว่า take off your shoes please คือ ให้เอารองเท้าที่มีอยู่ตรงนี้เอากลับบ้านได้ take off อ๋อไม่ใช่
ใช่
<laughs> ไม่ใช่ให้จอดเฟอร์รี่ตรงนี้คือผมไม่ค่อยกล้าทำเพราะอะไรวะ
เพราะว่า
กลัวคนอื่นมา turn ไป เหมือนสมัยก่อนเหมือนม.ปลายอะนันยางใหม่ๆอะโดน turn ตลอดเลย
เฮ้ยยังเก่ายังยิ่งเก่ายิ่งขลัง
เออ คือส่วนมากรองเท้านันยางนี่ถ้าข้างหน้าสึกแต่ส้นนี่ยังงดงามอยู่เราจะไม่เหยียบส้น
ใช่
อันนี้คืออะไร ไหนไหนตอบสินักเรียน คืออะไรครับ
พระแม่ธรณี
ทำอะไร
บีบมวยผม
สระผมไม่ใช่ถูกต้องครับบีบมวยผม
กูไม่บาปอันเนี้ย
ไปครับผม อันนี้ภาษากระจาย
อืม
ไม่เคยเห็นปางนี้นะแต่ปางเนี้ย
ถือถุงเงินถุงทอง
ใช่ปกติก็จะ
จับท้องใช่ปะ
ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้ดูข้างหลังหันไปข้างหลัง อันนี้เป็นเหมื
คุณสั่งตะกล้องแบบยากมากเลย
อนที่พุทธมณฑลสายสี่อ่ะ
อ่า
แต่ที่พุทธมณฑลสายสี่อ่ะรู้ว่าเป็นใครเป็นคนทำลอกแบบ
การที่เก้าป่ะ
ไม่ใช่พระเจ้ามีส่วน
อ่า
แต่จริงๆแล้วคือท่านสินพีรศรี
สิ่งที่สี่อ๋อ
เป็นปางแบบ อย่างเงี้ย
เขาเรียกปางอะไรห้ามญาติป่ะ
ลีลา
อ๋อ
แล้วก็ไอ้การมันประมาณว่ามันลีลาก็ได้แต่มันอีกปางนึงมันปางอะไรไม่รู้
ใช่จำได้ จำได้
ประธานพรประธานพร ใช่ปางนี้สำคัญมาก อยากหน้าใสต้องไปไหว้
เพราะว่า
ประธานพร
อันนั้นมันพรทาหน้าคนละพร
โอเคควรจะไม่ใช่ จริงๆแล้วเขาเหมือนแบบว่าเขาต้องติดลูกกรงทุกอันเลยวะ แสดงว่าที่นี่น่าจะแบบว่า คนเดือดอยู่
อืม เขากันนกเปล่า
แต่ที่นี่จริงแบบ นับถือเรื่องนาคเยอะมากเลยนะ
อืม
จริงๆแล้วพญานาคมีตำนานนะใช่ไหม
อืมคุณรู้ป่ะ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ได้
คือพญานาคเนี่ย พญานาคเนี่ยเขาอยากจะบวช
อืม
เป็นพระเหมือนกัน จึงแบบว่าปลอมตัวขึ้นมาเป็นมนุษย์ เพื่อขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบวช แต่เหมือนแบบว่า ก็พระพุทธเจ้าเนาะน่าจะแบบมีบุญญาธิการหรือ ตาวิเศษสักอย่างเห็นว่าเนี่ยไม่ใช่คนเป็นพญานาค
อืม
ก็เลยแบบเฮ้ย นาคบวชไม่ได้ต้องเป็นมนุษย์เท่านั้น เขาเลยเหมือนแบบ คือพญานาคอยากบวชมากอยากบวชให้แบบอยากบวชอ่ะ
อืม
คือสาเหตุหลักๆผมจำไม่ได้มันเพราะอะไรแต่อยากบวชอ่ะเขาก็เลยเหมือนแบบขึ้นมาปลอมเป็นมนุษย์แล้วก็บวชไม่ได้เขาเลยขอพระพุทธเจ้า ก่อนบวชเนื่องจากครับเหมือนแบบน่าจะแบบเนื่องจากเขาอยากบวชอ่ะพระพุทธเจ้าเขาเลย ให้เป็นแบบว่าคุณรู้คุณถ้าคุณเคยได้ยินคุณจะรู้สึกว่าทำไมก่อนบวชต้องแบบเป็นนาคก่อน
อืม
อันนี้คือสาเหตุว่าทำไมต้องเป็นนาคก่อน
อืมก็เป็นที่มา
อันนี้เหมือนแบบน่าจะเป็นความแบบเนื่องจากให้ความตั้งใจของนาคมั้ง
ครับ
เนื่องเพราะว่าเขาก็บวชไม่ได้ดีใช่ป่ะเขาเลยต้องเป็นนาคก่อนแล้วค่อยมาเป็น พระสงฆ์ประมาณนี้อันนี้คือเรื่องแบบคร่าวๆที่ เป็นเรื่องจริงนะ
ครับ
ผม มีเรื่องจริงบ้างคือมีสาระบ้างช่วงสาระมีอยู่จริง ครับผมช่วยแล้วสาระเลวก็มีอยู่จริงครับผม
อันนี้เยอะ
อันนี้เยอะครับผม เนี่ยเทพนมเห็นปะพวกเทพนม คุณไหม คุณไหม เทพนมไง
พนมสารคาม
เทพนมหีบศพ
อ๋อ โอเค
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องแบบหีบศพปุ๊บคุณรู้ไหมเวลาพระเขาบวชเขาสวดกุศลธรรมมากับ สวดอะไรพวกเนี้ยเขาสวดให้ใครให้ใครฟัง
วิญญาณเหรอ
ไม่ใช่
ใครอ่ะ
สวดให้คนเป็นอยู่ฟัง ให้รู้ว่าเนี่ย ต้องรู้นะว่าชีวิตเราไม่เที่ยง
บาย
กูไม่เล่นไง กูจะไม่เล่นแล้วไงมึงก็ยังมาชีวิตเราไม่เที่ยงนะต้องแบบอย่าอยู่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท
ครับ
ทุกคนต้องมีสติ
รถ
แล้วเมื่อมีสตินะฮะ
ครับ
ก็ต้องมีสตางค์ตามมา
ครับ
เพื่อดำรงชีวิต อยู่อย่างมีความสุข อันนี้คือทีมงานเราเซตไว้แล้วนะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ต้องการให้รถวิ่งผ่าน
รถปกติ
เดี๋ยวเราจะเดินกันต่อเดี๋ยว
ครับผม
ผมไม่แน่ใจว่าภายในนี่เขาให้ถ่ายได้เหมือน ให้ถ่าย ได้หรือเปล่าเหมือนมิวเซียมที่เราผ่านๆกันมาต้องเข้าไปดู ไม่รู้ว่าศิลปะที่นี่แปลกๆอ่ะเหมือน คือผมจะบอกว่าศิลปะที่เนี่ยเหมือนเอาแบบ ทุกอย่างมายำๆผสมกันไว้ขยำขยำ แล้วแบบว่า ก็ มีแบบ อะไรก็ไม่รู้ว่าเหมือนผสมผมแยกไม่ออกว่ามันคืออะไรกันแน่
แต่คนก็มาเที่ยววัดนี้เยอะ
คืออะไรวะเนี่ย
คุณ
อะ
ผมว่าที่นี่ที่สิงโตเยอะเพราะอาจจะชื่อวัดหรือเปล่าวัดสิงห์เมือง
สี
สิงห์
สี
สิงห์
สี
สิงห์ มันเป็นการเล่นคำ
สิงก็สิง
ที่คุณจะมาสีกับสิงอะไรกับผม
ผมไม่ค่อย ดูจะไม่สุภาพแต่กล้องเข้าไปเราถ่ายจากมุมนี้เข้าไปจะเห็นว่าข้างในมีเหมือนเป็นพระแล้วก็มีแบบกลางบุษบกให้
ครับ
เดี๋ยวลองถ่ายลองดูดิ คือ ผมจะบอกว่าเนี่ย เขาเป็นพุทธประวัตินะข้างล่างนะเห็นปะ เป็นรูปแบบ พระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นเหมือนไทยที่เป็นแบบ เป็นทศชาติใช่ปะแต่ถ้ามองขึ้นมาอีกชั้นนึงอะจะเป็นทศชาตินะ เป็น เป็นทศชาติอันที่10อะ กันหาชาลี
อืม
แต่ผมจำไม่ได้ว่าทศชาติอะไรเพราะว่ามีชูชก
อืม
มีแบบพระนางมัทรี ใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้ชัวร์จำได้
ชัวร์ชัวร์อะฮะแต่ชื่อปางว่าอะไรวะเอ้ยชื่อทศชาติว่าอะไรนะ อะไรชาดกนะ
ก็ชูชกไหมหรอไม่รู้ว่าจำไม่ได้
จำไม่ได้เหมือนกันนะแต่เป็นชูชกอะ
ใช่ใช่
เล่าประวัติเกี่ยวกับชูชกเกี่ยวกับกันหาชาลี
อืมเออกัณหาชาลี
กูรู้แต่กูไม่มันไม่ใช่ไม่ใช่กันหาชาลีชาดก
ก็ชื่อก็ไม่ใช่เหรอ อ่าอ่า
นั่นแหละ ส่วนมากเขาจะเน้นเป็นแบบเรื่องๆมาเลยเพราะแบบ ดูเป็นเรื่องเลยเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
เห็นไหมนี่เป็นที่มาของเขาเป็นเรื่องเป็นราว
อ๋ออยู่ที่ลาว
เป็นเรื่องเป็นราว
อ๋อถ้าอยู่ที่ไทยอ่ะ
ไม่ใช่
เป็นเรื่องเป็นไทย
ไม่เป็นไทย
ไม่ใช่ละ
เริ่มเละเทะ
อ่า
ผมคิดว่าเดี๋ยวเราต้องไหนๆเราก็มาเราก็
ทำบุญ
มาสักการะพระเขาหน่อยดีกว่า เราดูจะ เละเทะมากหมดแล้ว
ครับ อ่ะ
อันนี้
อืม
เป็นพระประจำวัน
วันเกิด
เกิด
อ่า
ไม่วันเกิดดิ วันแบบจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า ใช่
ก็เขาไม่ได้เรียงอ่ะ อันนี้พระวัน จันทร์
ของไหน
พุธ
พุธ
นี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
นี่วันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์
เขาไม่เรียง
นี่วันศุกร์ วันจิมอีก
ไหน วันศุกร์
วันจิมอีก
คนที่นี่เขาจะเขียนจันทร์เป็นจริงครับ
อันนี้ปางสายญาติ สายญาติแปลว่านอน
แต่ย่างนี่วัน
วันอังคารนะอังคารถาม
อังคาร อืม
ประมาณนี้อันนี้คือพระ ประจำวัน ครับผม
มาขึ้นรถ
วันนี้เราก็ไหว้ที่ พระ วัดศรีเมืองเสร็จแล้วนะฮะก็กำลังจะมุ่งตรงไปสู่ที่วัด พระธาตุหลวงหลบไปครับ รถมาข้างหลัง ครับผมก็เดี๋ยวนี้เราก็จะเดินทางออกจากวัดสิงห์เมืองนะฮะ ด้วยพาหนะที่รวดเร็วทันใจ แซงซ้ายแซงขวา
ใช่
สามล้อคล้ายๆบ้านเรานะฮะหรือเรียกกันว่ารถอะไรนะเมื่อวานที่เขาอยู่เชียงอยู่นะสองคายเรียกว่า
จัมโบ้ที่นี่เรียกจัมโบ้
จัม เรียกจัมโบ้ ยำยำ
จัมโบ้
ก็ยำยำไง
ไม่มียำยำแหมยำนั่น
อ๋อเดี๋ยว ไม่ใช่ผมไม่ได้หมายถึงงั้นเลยนะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันละ
ผมถามเขามาเขาบอกว่าเนี่ยเขาเอารถเนี้ยเขานำเข้าจากไทย
นำเข้า
ใช่ที่ไทยอ่ะใช้ก่อนแต่ที่นี่เขาก็เลยนำเข้ามาแล้วมาประกอบที่นี่
อืม
มาไงผมก็มีความรู้
พูดเหมือนคนรู้
เนี่ย
ไปต่อไปต่อ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับผมประเทศลาว
ถึงนานแล้ว
โอ้โหแล้วครับ แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไล่จุดหมายไปเถอะไป
ถึงเขตวัดแล้ว
ถึงเขตวัดแล้วครับผมตอนนี้ผมรู้สึกร้อนมากเลย ด้วยอากาศ ด้วยความบาปที่เรามีอยู่
ว่าสัตว์ประหลาดเข้าวัดแล้วร้อน
บ้าพูดจา ก็ไปไม่ได้อยู่ดีอะ เพราะอะไรครับ ประเทศไทยใครก็ได้ครับ เทปนี้กูบอกว่าดีหน่อย เทปที่สอง เยี่ยจริงๆถ่ายกูตอนตื่นนอน กูยังคิดนอนอยู่เลย ไอ้มึงต้องมานำดิกูไม่รู้เดินไปไหนอะ เออของกูเจอมึงแล้วเนี่ย
2 1
คุณกิติครับตอนนี้เป็นไงบ้างสภาพอากาศตอนนี้เราอยู่ที่ด่านนะครับ
ตอนนี้ก็กรุงเทพหนาวมาก ใช่
จบแล้วยังจะหาย
ว่ามาไม่
เหนียว
จะถือเหรอ
มาถือ
อ่ะ
เมื่อไหร่ความสำเร็จต้องให้เขารู้
โอเค
ตอนนี้นะฮะเราก็
ไปไหม
แล้วนะ
อ่า ชีวิต
<laughs> ตอนนี้ก็อยู่ที่ด่านแล้วกำลังจะข้ามกลับไป ไทยครับผม ข้ามไปกลับไปจังหวัดหนองคาย นี่ก็เป็นthe last station สุดท้ายนะฮะที่เราจะกลับไปที่ไทยแล้ว
อย่างแรกเลยที่ผมจะทำที่ลาวเอ้ยที่ไทยเลยผมจะ ซื้อน้ำเปล่าก่อน
เพราะว่า
อันนี้แพงมาก
จริงเหรอ
20 บาทอ่ะขวดเล็ก ไม่ได้กินนะ
จริงๆแล้ว ของทุกอย่างมันมีราคาครับ คุณภาพ คือน้ำมันยากนะมันเอามาทำยาก จริงๆมันไม่ยากมันไม่เกี่ยวมันดึงตาทิพย์น้ำทิพย์ออกแล้วก็ <laughs> อ๋อไม่ใช่
นี่เราก็ไม่รู้
อันนี้ก็ไม่รู้นะ ก็ ผมขอปิดทริปนี้นะครับด้วยภาพ ปั๊มรถเมล์ที่ใหญ่ที่สุดในลาว
ยังจะปั๊ม
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่
ด่านตรวจ
ปั๊มน้ำมัน
ด่าน
อ๋อด่านตรวจด่านตรวจ <laughs> ด่านตรวจนะฮะขอปิดทริปนี้ด้วยด่านตรวจแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันทริปหน้าที่ ไหนก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ฝนตกแล้วผมว่า ให้กูไปเถอะเดี๋ยวกูไม่สบายตั้งแต่ขึ้นมาแล้วฝนตก บ๊ายบาย
มันดูซะหน่อยไม่เคยไหว้ไม่เคยอะไรเลย เน่
ไม่ชอบอะไรก็เก็บไว้ในใจอย่าคอมเมนต์ผมรับไม่ได้
ทำไมพูดอย่างเงี้ย
<laughs> คน sensitive ไม่ใช่ผมล้อเล่นผมล้อเล่นผมล้อเล่นก็ มีอะไรก็หลังไมค์ ครับผม ก็หลังไมค์นี่ยังไงเขาว่าไง ก็ official มาแล้วกัน
หลังไมค์อย่างเงี้ย
อ๋อหลังไมค์หลังมีอะไรก็หลังไมค์นะฮะ
ไม่ใช่
โอเคไปเถอะวนๆอยู่ได้เนี่ย ไปละเข้าด่านแล้วเดี๋ยวกลับไทยแล้วครับผม ก็เจอกันนะครับสำหรับแฟนคลับผู้น่ารักทุกคน เบอร์ตองเบอร์เรียงก็ว่ากันมา ครับผมเจอกันบ๊ายบายครับ สวัสดีรักทุกคนนะครับ
Why you keep pretending that you wanna let go? Do you wanna let go?
เฮียไอ้รันนี่ตัวฮาเลย
ช้างเผือกช้างเผือก
มึงไอเทปที่แล้วอ่ะตอนปิดอ่ะมึงเดินไปแล้วแล้วมึงก็เดินกลับมาพอเทปนี้มึงเดินไปมึงเดินกลับมาอีก ไอเจเจอร์
Entertainment. Show them what.